ทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับว่าองค์กรหนึ่งเนี่ยที่เข้าไปทำงานยากที่สุดเป็นลำดับต้นๆในไทยเนี่ยคือหน่วยงานราชการ คือคนคนหนึ่งน่ะกว่าจะเข้าไปทำงานในหน่วยงานราชการได้มันต้องผ่านการสอบหลายขั้นตอน บางคนเนี่ยสอบทั้งข้อเขียนทั้งสัมภาษณ์ยังไม่พอนะครับ ยังต้องมาตรวจประวัติอีก สองถึงสาม เดือนกว่าคุณจะสามารถเข้าไปทำงานในหน่วยงานราชการได้ ในขณะที่เอกชนหลายหน่วยงานเนี่ยแทบจะไม่ต้องมีการสอบเลย บางหน่วยงานเนี่ยแค่สัมภาษณ์หนึ่งวัน อีกวันนึงเขารับเข้าทำงานเลยก็ได้ แต่คำถามคือทำไมหน่วยงานราชการเนี่ยมันถึงดูพัฒนาน้อยหรือแทบจะไม่พัฒนาเลยเมื่อเทียบกับระบบงานของเอกชน ซึ่งสามารถเข้าไปทำงานได้ง่ายกว่า ผมพยายามนั่งคิดกับตัวเองครับ แล้วก็มีอยู่หลายเหตุผลในหัวที่เกิดขึ้น อย่างแรกก็คือเรื่องของจำนวนคน หรือมันจะเป็นเพราะว่าจำนวนคนของหน่วยงานราชการเนี่ยมีจำนวนที่มาก เพราะว่าหน่วยงานราชการเนี่ยบางหน่วยงานเนี่ย ทุกจังหวัดก็จะมีอย่างละหน่วยอย่างละหน่วยอย่างละหน่วยใช่ไหมครับมันเจ็ดสิบหกจังหวัดมันก็เยอะ แต่พอเราลองมานั่งทบทวนจริงๆแล้ว บางหน่วยงานเอกชนเนี่ยก็มีสาขาเนี่ยเยอะยิ่งกว่าราชการอีกนะครับ บางหน่วยงานเอกชนเนี่ยอาจจะหนึ่งอำเภอด้วยซ้ำมี สามถึงสี่ แห่ง แต่เขาก็สามารถจัดการได้ดีมีมาตรฐานพอๆกันในทุกๆสาขา เพราะฉะนั้นเหตุผลนี้ตกไปครับ ผมก็มาพูดถึงประเด็นต่อไปก็คือเรื่องเงิน เอ๊ะหรือว่ามันเป็นอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าว่าข้าราชการไทยอ่ะได้เงินเดือนน้อย ลองมาคิดดูดีๆนะครับ หน่วยงานเอกชนเนี่ย หลายหน่วยงานนะ จบป.ตรีเหมือนกันเนี่ย เงินเดือนนะครับ อาจจะสตาร์ทพอๆกับราชการ แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าการเข้าไปทำงานในหน่วยงานเอกชนอ่ะมันไม่มีเวลาหยุดอย่างชัดเจน ในขณะที่ราชการนะครับ มีเวลาทำงานจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์หยุดอย่างชัดเจน ความรับผิดชอบจำกัดอยู่อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นนะครับ ผมว่านะ เงินเดือนที่เท่ากันราชการเนี่ยคุ้มกว่า เพราะคุณมีเวลาออกไปทำงานธุรกิจส่วนตัวในเวลาว่างจากการทำงานของคุณได้ ประเด็นนี้ก็น่าจะตกไปครับ แล้วผมก็ลองเลื่อนอินเทอร์เน็ตไถเล่นไปเรื่อยๆนะ ผมก็ไปเจองานเขียนงานหนึ่งนะครับของดอกเตอร์อานนท์เนี่ยที่เขาพูดถึงเรื่องของ สังคมข้าราชการอายุเต็มวัย งานเขียนชิ้นนี้นะครับเป็นงานเขียนกึ่งเชิงวิจัยเนาะ แก บอกว่าเหตุผลที่หน่วยงานราชการมันไม่เจริญเนี่ยเพราะว่าเขาเอาคนที่มีอายุมากกว่าเข้ามาอยู่ในหน่วยราชการเป็นส่วนมาก ซึ่งมันจะมีกราฟกราฟหนึ่งซึ่งเนี่ยโชว์บนหน้าจอนะครับ มันเป็นกราฟที่บอกว่าคนในหน่วยงานราชการเนี่ยโดยมากมีอายุ สามสิบ กว่าขึ้นไป แล้วมันจะไปค่อนๆช่วงบริเวณอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ซึ่งพอกลับกันกับหน่วยงานเอกชนที่คุณไปเจอเนี่ยอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ เนี่ยอาจจะมีไม่มากนะ เพราะอย่างที่คุณรู้เนาะ กว่าจะรอดไปถึงขนาดนั้นเอกชนเนี่ยต้องอึดพอสมควรเลยนะครับ แล้วคำถามคือทำไมครับคนถึงไปค่อนอยู่ในหน่วยงานราชการมาก เอาประสบการณ์ผมแล้วกัน ตรงนี้ผมพยายามไปหาข้อมูลว่า เอ๊ะ แล้วมันเป็นเพราะสาเหตุอะไร แล้วก็หาไม่เจอตัวงานเขียนเองนะครับ ก็ไม่ได้พูดถึงว่า เอ๊ะ ทำไมคนเลือกที่จะอายุเยอะแล้วอยู่ในหน่วยงานราชการ แต่จากประสบการณ์ผมที่ผมสัมผัสมาเลยนะครับ ก็คือ ข้าราชการนะครับ เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ย ยิ่งอยู่จะยิ่งสบาย อยู่แล้วมีคนเกรงใจ ในขณะที่เอกชนนะครับ ยิ่งอยู่นานวันขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ความรับผิดชอบมันจะเพิ่มมากขึ้นตามเงินเดือน รวมถึงความกดดันนั้นจะเพิ่มมากขึ้นด้วย อย่างพ่อผมเนี่ยทำงานอยู่ธนาคารนะครับ ช่วงยุคหลังๆนี่เราจะเห็นว่าธนาคารเนี่ย มันก็มี คู่แข่งมากขึ้นที่เข้ามาเล่นตลาดการเงิน ผมไม่เห็นพ่อผมเนี่ย ขนาดก่อนเกษียณนะครับ ต้องเข้าไปติดต่อลูกค้าที่ทำประกันหรือลูกค้าบริษัทใหญ่ๆ ที่ต้องการสินเชื่อต่างๆด้วยตัวเอง ไม่ได้มีลูกน้องไปแทนหรืออะไรอย่างนี้เลยนะครับ แต่ตัดกลับมาที่ตัวของราชการเนี่ยพออายุงานมากขึ้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นระดับปฏิบัติการหรือเป็นระดับหัวหน้าเนี่ยคนจะเกรงใจคุณมากขึ้น ผมยกตัวอย่างหน่วยงานที่ผมเคยทำงานด้วยนะครับ คุณลุงคนหนึ่งเนี่ยแกทำงานมาประมาณสามสิบปีแล้วทำมาตั้งแต่ที่เริ่มก่อตั้งหน่วยงานมาในเขตพื้นที่นั้นเลย แกก็จะเล่าให้ผมฟังเสมอนะว่าแกทำอะไรมาบ้างผ่านอะไรมาบ้าง แล้วคำพูดหนึ่งแล้วแกก็จะบอกกับผมนะว่าเงินเดือนแกเนี่ยเยอะเออแกไม่รู้แกบัฟผมหรือเปล่านะ แกจะชอบพูดว่าเงินเดือนแกเยอะเงินเดือนผมแกหนึ่งคนเนี่ยจ้างผมได้สามคน นั่นแหละครับแล้วแกก็จะชอบพูดเสมอว่าแกเนี่ยเหนื่อยมาเยอะละตอนสมัยหนุ่มเนี่ยแกเสียสละมาเยอะละตอนนี้แกเหมือน แกอยู่ในนี้นะครับ เพื่อมาใช้บุญแกซึ่งอายุแกเนี่ยในขณะนั้นนะครับก็คืออีกประมาณ สามสี่ ปีก็จะเกษียณละพฤติกรรมแกโดยปกติทั่วไปก็คือ ทำงานเสร็จนอนกลางวัน นะครับผมแล้วแกก็จะออกไปคุยกับชาวบ้านไปคุยกับนู่นนี่นั่นนู่นที่แกเคยรู้จัก ปัญหาหนึ่งนะครับของคนที่อายุเยอะแล้วยังเป็นระดับยังเป็นระดับปฏิบัติงานอยู่ก็คือว่า เขาต้องลงไปปฏิบัติงานหน้างานจริงก็อย่างที่บอกครับด้วยความที่แกชอบนอนหลับกลางวันมันทำให้เวลาทำงานเนี่ยมันเหลือน้อยลง แล้วความรู้ทางเทคโนโลยีบางอย่างที่ควรจะรู้น่ะแกไม่มีเช่น การส่งอีเมล หรือว่าการพิมพ์งานต่างๆเพื่อส่งต่อให้กับหน่วยงานอื่นๆต่อไปนั่นความซวยก็เลยตกมาเป็นหน้าที่ของผมนะครับซึ่งทำงานในตำแหน่งเดียวกันกับเขา แต่เงินเดือนผมน้อยกว่าแกสามเท่านะครับ ต่อมาถ้าเกิดเป็นระดับหัวหน้าล่ะ อายุที่ใกล้เกษียณน่ะโดยมากเป็นยังไงต้องบอกไว้ก่อนนะครับไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคนนะแต่ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเจอแบบนี้ โดยมากนะครับเขาจะชอบ คิดโปรเจกต์หัวหน้าเนี่ยจะเป็นคนคิดโปรเจกต์ สร้างสรรค์ไอเดียต่างๆขึ้นมาแต่หลายๆไอเดียของหัวหน้าเนี่ยเขามักจะทำเองไม่เป็นนะครับ เช่นผมเคยเจอว่า แกให้ผมไปทำวิจัยชิ้นหนึ่ง ซึ่งวิจัยชิ้นนั้นเนี่ยต้องใช้เรื่องของคณิตศาสตร์ทางสถิติประยุกต์ร่วมด้วย แล้วมันต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการคำนวณ แกทำไม่เป็น แกก็ให้ผมทำ แล้วแกก็จะพูดกดดันให้เราทำ พอทำเสร็จปุ๊บ ด้วยความที่ตำแหน่งเรายังน้อยอยู่ หรือไม่ตำแหน่งของผมตอนนั้นมัน มันไม่มีตำแหน่ง สายวิชาการที่เลื่อนได้อย่างเขานะครับ ก็เขาก็จะเอาผลงานเราเคลมไปเลย แล้วคุณลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่เข้าไปใหม่ในองค์กร คุณมีหนึ่งถึงสองคน แล้วคุณเหมือนโดนโหลดงานเข้าไปเลยอ่ะ คุณว่าคนที่อายุน้อยๆอ่ะเขาอยากจะอยู่ไหมล่ะครับ เงินเดือนก็น้อยกว่า งานก็หนักกว่า ความรับผิดชอบก็หนักกว่า คุณทำมากกว่า โอกาสพลาดคุณมากกว่า พลาดเสร็จปุ๊บคุณโดนลุมด่า มันก็เลยไม่มีใครอยู่ครับ แล้วคำถามคือเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง คือผมคิดว่านะครับ เราไม่ควรที่จะไล่เขาออกครับ ผมมองว่าบุคลากรเหล่านี้เขามีความสามารถมาก ข้าราชการไม่ว่าจะเป็นระดับปฏิบัติงานหรือหัวหน้าเนี่ยที่ผ่านงานมามากๆเนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่งเขามีคือ skill ในการเจรจาพูดคุยทำความเข้าใจกับคน อันนี้เขาจะสูงมาก หรือหน้างานนั้นๆเขาจะมีความเชี่ยวชาญมาก ผมคิดว่าอาจจะมีทางเลือกให้เขาครับ คือถ้าเขาอยากจะทำงานต่อ เราอาจจะย้ายเขาไปในหน่วยงานในส่วนของการอบรม ให้กับข้าราชการใหม่ๆ เป็นเหมือนพี่เลี้ยง ไม่ต้องมาทำหน้างานปฏิบัติงาน หรือในส่วนของหัวหน้าอาจจะเป็นที่ปรึกษาไป ลดเงินเดือนลงหน่อยนึง แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับงานการจัดการบริหารต่างๆในองค์กร แต่ถ้าสมมุติเขาไม่โอเคนะครับ จริงๆไอเดียหนึ่งที่น่าทำเลยก็คือเรื่องของการสร้างอาชีพให้กับเขา แล้วก็อาจจะเสนอเงินที่ว่าเอ้ยถ้าคุณออกก่อนอ่ะคุณได้เยอะกว่าตอนคุณรอเกษียณนะ ถ้าคุณเกษียณเราอาจจะลดนู่นลดนี่คุณออกไปเรื่อยๆ จนทำให้ในที่สุดคนโดยมากเนี่ยยอมที่จะเกษียณก่อนเวลา แล้วเมื่อมันเกิดการเกษียณก่อนเวลาครับ คนรุ่นใหม่ ก็จะเข้ามาทดแทนรุ่นเดิม ระบบการปฏิบัติงานเนี่ยมันก็จะค่อยๆพัฒนาพัฒนาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เป็นไอเดียส่วนหนึ่งซึ่งผมเสนอไว้เพราะผมมองว่าจริงๆแล้วผมไม่อยากให้ประเทศไทยเนี่ยวิ่งไปเป็นแบบอเมริกาในปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นการปลดข้าราชการครั้งใหญ่เนี่ยของรัฐบาลคุณโดนัลด์ทรัมป์เนาะผมคิดว่าอนาคตถ้าประเทศไทยไม่ทำอะไรเลยนะครับ แล้วเงินค่าจ้างเราไม่พอให้ข้าราชการเนี่ยอนาคตคุณอาจจะได้เห็นประเทศไทยทำแบบโดนัลด์ทรัมป์บ้างก็ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมมากครับขอบคุณครับ